สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทุกคนก็คงจะขึ้นห่วงกันไปแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มหัดถักนิตด้วยมือซ้ายกันนะคะ เริ่มจาก ถือห่วงนี้ไว้ที่มือขวานะคะ เก็บปลายไหมไว้ ฝั่งปลายไหมนี้เราเก็บไว้เพื่อไม่ให้มารบกวนไหมข้างนี้นะคะ ไหมเส้นทางทางอยู่ที่อยู่ในม้วนนะคะ ที่ยาวๆกว่านะคะ เริ่มจากการใช้ไม้ที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ แทงลอดห่วงแรก แทงด้านในนะคะ ลอดห่วงแรกเข้าไปนะคะ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็พันหัวไม้ที่เราแทงเข้าไป ดันกลับมาพร้อมควักไหมกลับมาด้วยนะคะ ดึงออกพร้อมห่วงแรก นี่ตอนนี้นิดหนึ่งอันละ เราได้มาอยู่ที่ไม้อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ การถักนิตก็ง่ายๆแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งนะคะ เสียบไม้ด้านในนะคะ แล้วก็พันหัว ควักกลับมาพร้อมไหมนะคะ กลับมาช่องทางเดิมนะคะปลดออกพร้อมห่วงค่ะ เสียบไม้ด้านใน พันหัวไม้ ควักกลับมาพร้อมไหมที่พันไว้เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ปลดห่วง เสียบด้านใน พันหัว ควักกลับมาพร้อมปลดห่วง เสียบด้านใน พันหัวไม้ ควักกลับมาพร้อมปลดห่วงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แถวนิดขึ้นมาแล้วแถวนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เรียนการทำเพร์ลในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ